ลนิธิรักไทย คุณณัฐพงษ์ จิรนันทพานิช ผู้อำนวยการอาวุโส สามารถจะเอ่ยนามได้นะครับ ตลอดจนน้องๆ
ช็อตที่สองนะคะ ขอเชิญทุกท่านบนเวทีค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะคะ ค้างไว้ก่อนค่ะ
จิรณพานิช ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายตัวแทนบริษัทซัมซุงประกันชีวิต คุณสมเดียว เกตุอินทร์ รองศึกษาธิการจังหวัดระยอง
กาเหมือนฉันไม่ใส่นาฬิกาเหมือนฉันเลย เป็นแก๊งนาฬิกาสวย มีเพื่อนคนนึงไม่ใส่นาฬิกาสวยมา เราเพื่อนที่ออกแนวแบบเหมือนผู้หญิงแต่ชอบทำตัวเป็นเหมือนอ่ากับน้องๆที่เป็นประถมปลายมากกว่านะคะ หรือแม้แต่การพูดจา
ตอนเรียนเทควันโดทุกครั้งเราก็ต้องต้อง
นะคะล้อเลียน
เคารพกันนะ
นะคะล้อที่พ่อแม่
เราเรียกนะนิดหนึ่งโอเค โอเคอืมจ้าไม่ต้องแกล้งสบาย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 จ้าจ้าครั้งแรกชงหนักก่อนนะชงหนักก่อนนะปังสองสามสามสี่ห้าอ่าครั้งนี้ก็ชกหลังกลับมาเร็วชกเร็วเร็วอ่ะเร็วหนึ่งเก็บมองมองชกสองสามมองหน้ามองหน้ามองหน้าสี่ห้าครั้งหนึ่ง
วันที่สอง
จ้าหนึ่งเร็วเร็วสอง
เอาโอเคไป
สาม เร็วตรงล่างอีกครั้งหนึ่งตรงล่างอีกครั้งหนึ่งเร็วเร็วหนึ่งโอเคต่อไปเราเรียกว่าอัพชากีอัพชากีคือจะยกเขาปังแล้วก็พยายามลงหน้าจะมองหน้าแล้วก็กลับมาโอเคยกเขาก่อนยกเขาก่อนหนึ่งหนึ่งทำได้
ลุกอ่ะยกเข่าเขาดีขึ้น
เออ ดีมากโอเคดีมากออกเสียงดังทัศน์เปียงกันเปียงกันเสียงด้วยเปียงกัน